สำนักการประชาสัมพันธ์ต่างประเทศกรมประชาสัมพันธ์นำสื่อมวลชนต่างประเทศผู้แทนจากเครือข่ายต่างประเทศศึกษาดูงานณจังหวัดชลบุรีครับ สำนักการประชาสัมพันธ์ต่างประเทศกรมประชาสัมพันธ์นำโดยนางณัฐนันท์ รจนกรผู้อำนวยการสำนักการประชาสัมพันธ์ต่างประเทศหรือสปต.จัดกิจกรรมเครือข่ายต่างประเทศสัญจรประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงธุรกิจภายใต้กิจกรรมพัทยาเมืองท่องเที่ยวสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์และศูนย์กลางอุตสาหกรรมภาพยนตร์โดยในวันที่สองได้นำสื่อมวลชนต่างประเทศผู้แทนจากเครือข่ายต่างประเทศสื่อมวลชนไทยเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์เข้าร่วมศึกษาดูงานยังพื้นที่เกาะเป็ดจังหวัดชลบุรีทั้งนี้เกาะเป็ดจังหวัดชลบุรีเป็นเกาะเล็กๆครับที่มีเสน่ห์และความงดงามที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวซึ่งต้องการสัมผัสกับธรรมชาติและความเงียบสงบที่นี่มีทะเลใสหาดทรายขาวละเอียดและบรรยากาศที่เงียบสงบซึ่งเหมาะกับการพักผ่อนกิจกรรมที่น่าสนใจบนเกาะแห่งนี้คือการดำน้ำตื้นที่สามารถชมปะการังและสัตว์ทะเลหลากสีสันการพายเรือคายักสำรวจรอบเกาะและการตั้งแคมป์ริมทะเลเพื่อชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและตกรวมถึงการเดินป่าครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยนอกจากนี้เกาะเป็ดจังหวัดชลบุรียังมีศักยภาพในการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยทัศนียภาพที่สวยงามและบรรยากาศที่หลากหลายทำให้สามารถใช้เป็นฉากถ่ายทำในรูปแบบต่างๆได้อย่างน่าสนใจโดยเฉพาะในฉากทะเลป่าชายเลนหรือฉากการผจญภัยในธรรมชาติการสนับสนุนจากท้องถิ่นและต้นทุนการถ่ายทำที่ต่ำกว่าสถานที่อื่นยังเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้เกาะเป็ดเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์และจะเกิดรายได้ต่อคนในพื้นที่ครับ ด้วยความงดงามและศักยภาพที่มีเกาะเป็ดไม่เพียงแต่จะเป็นจุดหมายปลายทางใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวแต่ยังเป็นโอกาสที่จะกลายเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ที่น่าจับตามองในระดับโลกอีกด้วยครับ
หมายความว่าคือทุกครั้งที่ผมมาเที่ยวอยู่เมืองไทยโดยเฉพาะในวันนี้นะผมก็มีความประทับใจมากนะเกี่ยวกับการบริการ เกี่ยวกับสถานที่มันก็สวยงามบรรยากาศมันก็ดีมากแล้ววันนี้ก็คงคิดว่าเป็นธรรมชาติก็อำนวยความสะดวกเนี่ยนะ ลมพัดก็เย็นอยู่นะก็อาหารก็อร่อยมากเลยแล้วก็ ไม่ไม่ค่อยแดดเนี่ยก็ทำให้พวกผมมีความสนุกสนานมากครับและผมก็คงคิดว่าเป็นในฐานะเป็นนักข่าวคนหนึ่งของเวียดนามนะมาประจำอยู่ที่ประเทศไทยนะผมก็พยายามนะเอาภาพที่สวยๆนะบรรยากาศที่แบบวิวหรือหรือว่าสวยๆมากนะอยู่เมืองไทยนะก็ไปเขียนบทความขยายความมันก็ให้ ประชาชนเวียดนามโดยเฉพาะมันนักท่องเที่ยวเวียดนามเขาจะ พามานะเป็นขบวนมามาเที่ยวอยู่เมืองไทยนะ
หลังจากนั้นคณะได้เดินทางต่อไปยังโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์อันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าไม้และการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง บนเนื้อที่ประมาณ สี่พันหกร้อย ไร่ครอบคลุมพื้นที่ในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโครงการนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมให้กลับมาเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งด้วยการปลูกป่าและพืชเศรษฐกิจตามแนวทางการเกษตรผสมผสานรวมถึงการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนโดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นหลายส่วนได้แก่พื้นที่ป่าธรรมชาติที่ได้รับการฟื้นฟูใหม่พื้นที่ป่าเศรษฐกิจและพื้นที่สำหรับการทดลองปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพดินและสภาพภูมิอากาศของพื้นที่ครับ นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้และการฝึกอบรมเพื่อส่งเสริมความรู้และทักษะให้กับประชาชนในท้องถิ่นและผู้ที่สนใจโอกาสนี้คณะศึกษาดูงานได้รับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาแนวคิดและวิธีการดำเนินงานของโครงการรวมถึงได้เยี่ยมชมพื้นที่ป่าที่ได้รับการฟื้นฟูจากกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ป่าไม้การยิง อี เอ็ม บอลซึ่งคณะเห็นถึงความสำเร็จของโครงการในการฟื้นฟูพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมโดยเฉพาะการปลูกด้วยพันไม้ท้องถิ่นที่สามารถปรับตัวได้อย่างดีและการสร้างรายได้ให้กับชุมชนผ่านการปลูกพืชเศรษฐกิจตามแนวทางการเกษตรแบบยั่งยืน คณะสื่อมวลชนได้แสดงความชื่นชมต่อความสำเร็จของโครงการและเห็นว่าการดำเนินงานในลักษณะนี้เป็นตัวอย่างที่ดีในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนในพื้นที่ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาของประเทศไทยในปัจจุบันครับ โครงการป่าสิริเจริญวัฒน์อันเนื่องมาจากพระราชดำรินับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่แสดงถึงพระราชดำริที่มุ่งเน้นการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนซึ่งนอกจากจะช่วยฟื้นฟูป่าไม้แล้วยังช่วยสร้างความตระหนักรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชนในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ